สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดนะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดแปดสี่ จุด เพิ่มขึ้น สี่จุดสามหก จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทเอเชียน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น APO นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเคาะมันสนั่นมีแรงเก็งกำไรเข้ามาอย่างคึกคักค่ะสำหรับ APO นะคะ หรือว่าเอเชียน้ำมันปาล์มค่ะ ประกอบธุรกิจสกัดน้ำมันปาล์มดิบและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หลักจากการสกัดน้ำมันปาล์มดิบและผลพลอยได้ รวมไปถึงผลิตพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพเพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ งบไตรมาส สองทับหกแปด ที่ผ่านมานะคะ ไตรมาสล่าสุดค่ะ APO รายงานกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหกสอง ล้านบาท เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ แปดสิบสี่จุดห้าสาม ล้านบาทค่ะ โดยเปรียบเทียบปีต่อปีนะคะ ในไตรมาสที่สองของปี หกแปด บริษัทมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหกสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกจุดศูนย์แปด ล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น หกสิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน อัตรากำไรสุทธินะคะ ปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักนะคะ ก็มาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากปริมาณการผลิตและการจำหน่ายน้ำมันปาล์มที่เพิ่มขึ้น และค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ที่ลดลงจากสิทธิประโยชน์บัตรส่งเสริมการลงทุนค่ะ ขณะที่ช่วง หก เดือนแรกของปี หกแปด นะคะ บริษัทมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น หกสิบสองจุดแปดศูนย์ ล้านบาท หรือว่า เก้าสิบห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันปีก่อนนะคะ ที่มีกำไรสุทธิ หกสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท อัตรากำไรสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด มาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกของปี หกแปด ปัจจัยหลักก็มาจากรายได้จากการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้น ตามปริมาณการผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบที่เพิ่มขึ้นค่ะ และต้นทุนต่อหน่วยที่ลดลงจากการบริหารจัดการกระบวนการผลิต ประสิทธิภาพการควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อยู่ในระดับคงที่ แม้รายได้เติบโตค่ะ ยังช่วยสนับสนุนการขยายตัวของบริษัทนะคะ อย่าง ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ขณะที่ในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกแปด นะคะ บริษัทก็คาดการณ์ค่ะว่าธุรกิจน้ำมันปาล์มจะมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยผลผลิตน้ำมันปาล์มดิบจะยังคงเพิ่มขึ้นและเริ่มเข้าสู่ช่วงการให้ผลผลิตเต็มที่ รวมถึงผลการพัฒนาสายพันธุ์ปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่าง ต่อเนื่องด้วยนะคะ ประกอบกับความต้องการใช้น้ำมันปาล์มในประเทศนะคะ มีแนวโน้มขยายตัว โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานชีวภาพค่ะ นอกจากนี้นโยบายการปรับเพิ่มสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จาก บี สามสิบห้า เป็น บี สี่สิบ ในปี สองห้าหกแปด ก็ยังเป็นปัจจัยสนับสนุนการขยายตลาดส่งออกน้ำมันปาล์มของประเทศไทยค่ะ โดยบริษัทเล็งเห็นถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านมาตรฐานการผลิต อาร์ เอส พี โอ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มไทยในตลาดโลกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทก็ยังคงเผชิญกับความเสี่ยงจากความผันผวนผันผวนของปริมาณการขายและทลายปาล์ม บริษัทจึงมุ่งเน้นกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดหาวัตถุดิบผ่านโครงการ Asian Plus ที่สนับสนุนการรับซื้อทลายปาล์มสดนะคะจากเกษตรกรโดยตรง เพื่อให้ได้วัตถุดิบคุณภาพสูงและรักษาอัตราการสกัดน้ำมันปาล์มในระดับสูง อีกทั้งยังมีแผนลงทุนในธุรกิจต้นน้ำค่ะ ผ่านแปลงเพาะปลูกต้นกล้าปาล์มน้ำมันเพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิต ในระยะยาวนะคะ คู่กับการปรับปรุงการผลิตอัตโนมัติค่ะ เพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน บริษัทมุ่งมั่นนะคะในการพัฒนาห่วงโซ่คุณค่าอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำค่ะ พร้อมขับเคลื่อนการเติบโตภายใต้แนวทางการดำเนินธุรกิจที่มีความรับผิดชอบอย่างยั่งยืนนะคะสำหรับหุ้น เอ พี โอ ค่ะ ก็มาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมาที่ระดับ หนึ่งจุดแปดแปด บาทนะคะ หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ บวกไป ยี่สิบเอ็ด สตางค์หรือว่าคิดเป็น สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทค่ะ นี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังสามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ